อีล่าน้อยเห็นอย่างลูก
จะเอาย้ายอันนี้ไปใส่ตรงนู้น
วันนี้วันหยุด
ไปใส่บ่อนู้น ใช่ วันนี้วันหยุด
อ่า วันนี้วันหยุดมาเฮ็ดเวียกซอยแม่ แต่ว่าไปตอนเช้าไปเฮียนพิเศษอยู่เนาะลูกเนาะ
ใช่
ตอนเช้าไปเฮียนพิเศษเลิกมาแล้วแม่มานา เอ้า
ใช่
<laughs> อีแม่สิมาเบี้ยนบ่ออันบ่อปลาไหมเพิ่นก็ว่าอยากมากับแม่มาเฮ็ดเวียกซอยแม่ค่ะ นี่แหละเอาขยันขยัน <laughs> เอาสุด <laughs> เอาไปเก็บผักตบไปใส่บ่อนั้นไว้ก่อนค่ะ เพื่อเวลาเฮาเมียนบ่อนี้เนาะสน้อยสิทำการเมียนบ่อนี้แล้วก็ปรับปรุงใหม่ แต่ผักตบเฮาสิเอามาพักไว้อ่าบ่อนี้ค่ะ เพราะว่าย่านเพิ่นตุยก่อนเนาะเดี๋ยวสิบ่มีผักตบค่ะ เออเอาใส่ไว้ลูกโอเค เก่งหลายมาเฮ็ดเวียกซอยแม่ ขนขนขน <laughs> พอได้ใส่เวียกค่ะพี่น้องค่ะ อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยไปเฮ็ดเวียกต่อลูกไป